เด็กหน้ามึนคนนี้ไม่ได้มีแค่ฝีมือเล่นละคร ร้องเต้นเล่นดนตรีก็เลิศไปหมด และเตรียมกรี๊ดให้สุดเสียงกับโชว์สุดพิเศษ เพื่อชาวตีสิบเดย์
เพลง Promise You ในรักพิพากษาเป็นเพลงที่พีคเป็นคนแต่ง
ครับ
ต่อไปนี้จะเป็นเวอร์ชั่น 3 ภาษา
ใช่ครับ
ซึ่งพีคเป็นคนแต่งเองหมดเลย
<chuckles> ใช่ครับ
ท่านจะไม่เคยได้ยินที่ไหนนะฮะ ท่านจะได้ยินที่นี่ก่อนที่แรก
Promise I'll make it right, won't let go, even when I fall.
แรปแนะนำตัวเอง
ครับผม
แล้วก็จบด้วยแท็บ
Ayo.
ใช่ครับ
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
Ayo. <laughs> สวัสดีครับ Now let me introduce to the big world with the name of PEAK One once upon a time to be the legend of surprise, the full of surprises. Yo, I'll be.